ดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ กลุ่มปราสาทสามกลุ่มปราสาทเนี่ยนะคะถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของจังหวัดสุรินทร์นั่นก็คือปราสาทตาเมือน ปราสาทตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาเมือนธมนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มปราสาทตาเมือนนะคะที่ตั้งอยู่ที่บ้านหนองคันนาตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นศาสนสถานที่สำคัญและก็จำเป็นอย่างมากและก็ถือว่าเป็นแหล่งประวัติศาสตร์นะคะ ถือว่าเป็นร่องรอยทางประวัติศาสตร์ และเป็นเส้นทางสำคัญที่ปรากฏในงานเขียนของอาจารย์ดร yasothara ศิริภาประภากรนะคะ ที่มีการเขียนว่าจุดยุทธศาสตร์นะคะ การศึกษาจุดยุทธศาสตร์นะคะ แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม นะคะ อำเภอ อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ซึ่ง เส้นทางการท่องเที่ยวที่สำคัญที่อาจารย์ได้เขียนนั่นก็คือกลุ่มปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาเมือน ซึ่งสถานที่เหล่านี้ได้ชี้ได้บอกได้บ่งบอกว่าสามารถเป็นเส้นทางหนึ่งในการพัฒนา และถือว่าเป็นทำเลทองตลอดจนถึงมี relationship หรือมีความสัมพันธ์นะคะกับราชอาณาจักรกัมพูชา ถ้าสามารถจัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนได้ ไม่ใช่แต่ประเทศไทยเท่านั้นที่จะมีปากมีท้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ชาวราชอาณาจักรกัมพูชาก็สามารถมาประกอบการ สามารถมาแลกเปลี่ยนนะคะ อาหารพื้นบ้านนะคะ ผลิตภัณฑ์ชุมชนของเขาเหล่านั้นมีการแลกเปลี่ยนระหว่างกัน ถือว่าน่าจะเป็นแหล่งหนึ่งหรือช่องทางหนึ่งที่อาศัยปราสาทสามปราสาทนี้นะคะ ซึ่งอาจารย์ได้มองไปว่าต่อไปอีกข้างหน้านี้นะคะ ช่องทางนี้จะเป็นช่องทางที่จำเป็นและสำคัญอีกช่องทางหนึ่งที่จะมีผู้คนเนี่ยมาเปิดตลาดช่องทางระหว่างประเทศ และมีการแลกเปลี่ยนที่สำคัญของประเทศ และก็เป็นเส้นทางหนึ่งในการเข้ามานะคะของราชอาณาจักรกัมพูชา หรือเป็นเส้นทางระหว่างประเทศที่สามารถใช้สัญจรและแลกเปลี่ยนสินค้านะคะ และมีบทบาท ต่อการเมืองการปกครองในอนาคต อันนี้ก็เขียนไว้ในบทความทางวิชาการที่ตีพิมพ์อยู่ในฐาน ที ซี ไอ ฐานสองนะคะ ทุกท่านสามารถได้ไปอ่านแล้วก็ไปสืบค้นได้นะคะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะที่ติดตามนานาวิชาการสาระท้องถิ่นเพื่อการพัฒนาการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่มั่นคงและยั่งยืนค่ะ